อัดไปแล้ว เนี่ยหนามากเลยฮะ
เราต้อง
เนี่ยครับ โอ้ ผมว่าเสียงนุ่มขึ้นแน่นอนในความรู้สึกผมว่า 1,000,000%ดูจากตัวนี้แล้วผมว่าซับเสียงแน่นๆเลยอะ
ครับแต่มันจะอัดยากแต่เราต้องค่อยๆค่อยๆม้วน
ครับผม เราสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องท่อไหม้นะฮะนี่ฮะ ท่อตัวนี้เป็น ท่อ Akrapovic แท้นะครับตัวนี้ซื้อมา 22,500 บาทนะครับอันนี้ตัวนี้พี่เปลี่ยนสติกเกอร์เนาะเป็นท่อแท้นะครับ เรามาดูว่าท่อแท้เนี่ยหลังจากใช้งานมาประมาณสัก 20,000 กว่าโลเนี่ยฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า กี่กิโลแล้วนะ แป๊บนึงนะครับ ตรงนี้นะฮะ 20,000 อ๋อไม่ 20,000 แล้วสิ ขออภัยฮะ อยู่ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ 33,000 โลนะฮะ โอ้ก็ใช้มาสักพักหนึ่ง เป็นท่อ Akrapovic นะครับก็ มันก็จะมีรอยไหม้เนาะ เนี่ยครับ มีรอยตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ดวงเหมือนใยแก้วมันแตกแล้วตรงนี้ นะฮะ นี่ครับวันนี้เราก็จะไป ลองไปดูว่า จะลองเปลี่ยนดูงั้นเถอะแต่ก็ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นของแท้นะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นของงานพี่แถวแถวบ้านพี่นะครับอยู่ซอยเรวดีซอย17นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากทำมาเนี่ย มันยังจะไหม้อยู่หรือเปล่า นะครับ นี่ครับ เป็น X-Max เนาะ
ร้อนมาก
เนี่ยครับ
ควันท่วม เราต้องอย่างนี้ก่อน ให้ใยแก้วมันโดนน้ำมันก็จะไม่ฟุ้ง
อ๋อ
ไม่งั้นนะตัวเราเองจะคัน
<laughs> นี่ครับ
ด้านหลังเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าแตกไปแล้ว
อ๋อ
มันจะไหม้
ครับผม
ป้าย serial number มันยังหายไปแล้วอ่ะ
<laughs> หลุดไปแล้วครับเรียบร้อย
พี่ดูดิ เพราะว่ามันร้อนไงมันละลายหมด โอ้ยโทษพี่
นี่ครับไม่เป็นไรครับ นี่ล้างน้ำแล้วเรียบร้อย ล้างน้ำเลยมีการเจาะออกแล้ว
รีเวทผมก็จะใช้เป็น rivet สเตนเลสให้เหมือนเดิม
งานดีเหมือนเดิมนะครับ
ค่อยๆเคาะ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 
จะออกยากนิดนึงเนาะ
ของเราเป็นค้อนยางไม่
<laughs> นี่ครับ นี่เลยครับสภาพ
ที่บอกว่ามันแตก สภาพนี้เลย
นี่ครับสภาพนี้เลยครับ ถึงว่าอัดสติกเกอร์ยังไงก็หลุด <laughs>
แล้วมันมาแตกตรงช่วงนี้ไงเห็นไหมเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงช่วงเนี้ย ตรงนี้มันไม่มีใยแก้วแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยมันไม่มีใยแก้วแล้วครับ
โอ้เนี่ยครับ
เนี่ยมันแตกเห็นไหม พอมันแตกมันไม่มีใยแก้วมันก็จะมาร้อนในส่วนที่มันแตก
ครับผม
สติกเกอร์อ่ะที่พี่แปะไปอ่ะ
ใช่ครับ
มันก็จะไหม้ เดี๋ยวเราจัดการให้
โอเคครับผมเนี่ยครับข้างใน
พอเราจุ่มน้ำมันก็จะไม่ฟุ้งไม่คัน แต่ก็ไม่มีทางครับที่ใยแก้วที่จะไม่คัน
ใช่ไหมครับนี่ครับสภาพ
เหลืออยู่แค่นี้ครับ
<laughs> เหลือแค่นี้ครับ
ของแท้
ของแท้ครับ 22,500 บาทครับผม
พอไม่มีตัวนี้พัน
เนี่ยครับ
เนี่ยเราก็พันให้มันเท่ากันแล้วเราก็เอามาคอตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ใยตัวนี้มันแพงไง
อ๋อ <laughs> ได้อยู่ใช่ไหมครับพี่
แต่ผมทำให้พันเดียวผมทำให้ผมไม่มีปัญหา ผมไม่อยากให้ลูกค้าได้ดีทุกพันแหละครับ
ถูกไหมล่ะ แต่ของทุกอย่างเราต้องเข้าใจต้องมีต้นทุนนะครับแล้วก็มี วิชาชีพของพี่เขานะครับ <laughs> นี่ครับพันให้หนาๆเลยเห็นไหมเข้ากันเลยเนี่ย
เข้ากันแล้วครับทีนี้จบคราวนี้ใช้ยาว
นี่ครับ ตัวนี้มัน กันความร้อนได้ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับกว่าความร้อนมันจะออก จากตะแกรงจากอะไรมาถึงไอ้นี่กว่าจะไปถึงไอ้นู่นโอ้โห
<laughs>
ยาว
เนี่ยฮะ
ตรงนี้มันหนาอยู่แล้วตรงกลางแต่เรามาพันตรงช่วงหัวให้มันหนาเท่ากัน
ครับผม เนี่ยครับ
เนี่ยครับ ก็จะออก
ผ่านไปแล้ว เนี่ยหนามากเลยฮะ
เราต้อง
เนี่ยครับ โอ้ ผมว่าเสียงนุ่มขึ้นแน่นอนในความรู้สึกผมว่า 1,000,000% ดูจากตัวนี้แล้วผมว่าซับเสียงแน่นๆเลยอ่ะ
ครับแต่มันจะอัดยากแต่เราต้องค่อยๆค่อยๆม้วน
อืม ครับผม ค่อนข้างยาก
ต้องพันต้อง
กว่าจะหามุมหาอะไรได้ก็
ใช่ครับเพราะว่าเราจะต้องให้มันมากองอยู่ตรงนี้เยอะๆเพราะตรงนี้มันเป็นรูปทรงวีขึ้นมา
ครับผม
ให้ตรงช่วงพันมันมาพอ ไม่งั้นพอมือเราดึงกว่าจะดึงมันลงไปแน่นได้เนี่ย นี่เลยสกอตเทปเลย
อืม
เทคนิคใครเทคนิคมัน
ครับผม สูตรใครสูตรมันเนาะ
<laughs>
<chuckles> เนี่ยครับ
เนี่ยครับจากหนาๆมันก็จะถูกสกอตเทปพันหนีบให้มันเหลือแค่เนี้ย
อ๋อ เนี่ยที่ผมถามพี่ว่าเหมือนมันมีอีกชั้นหนึ่งอ๋อเป็นผ้าเทป <chuckles>
ดึงให้มันเล็กลงมา ตอนมันยัดกระบอกมันจะได้ยัดง่ายๆ ถ้าเมืองนอกมันใช้เป็นฟอยล์เลยครับ
อ๋อ
ซึ่งฟอยล์แม่งแพงมาก ไอ้สกอตเทปฟอยล์ที่เอาไว้พันไอ้ไว้แปะตูดหม้ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับผม
พันอีกรอบนึงนะครับแม่งก็จะเจ๋งมาก นี่อย่างเงี้ยจากเมื่อกี้ที่มัน หนาถึงหนาที่สุด
<chuckles> เหมือนผ้านวมอะ <chuckles> เอาจริงพี่ถ่ายลงนี้พี่ไม่กลัวแบบเขามาเฮ้ยขโมยสูตรเราหรือเปล่าพี่
ไม่ครับผมไม่กลัว เหมือนกันใครอยากจะทำก็เอาไปทำพี่ทำถูกกว่าผมก็ไปไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียส
<chuckles> แต่ที่จริงภูมิปัญญาก็ของใครของมันแล้วกันเนาะ
ทำแบบผมได้ก็หาซื้อของแบบผมมา
<chuckles>
จะได้มีอาชีพกัน
โอ้
แค่นี้เองพี่เดี๋ยวเราก็ยัดลงกระบอก
ครับผม
อันนี้คือไม่ได้เอาแคทออกนะ
อืมครับผม
มันจะได้กลัวพี่ไม่ชอบว่ามันจะดัง
อ่าลั่นไปใช่ไหมครับ
มันลั่นแน่ครับ
<chuckles>
มันลั่นเลย
นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ <chuckles> โอ้โห
พอมันมีสกอตเทปมันก็จะลงง่าย
อ๋อ
จะยากตรงนี้จบ
นี่ครับ
ให้มันได้
รีเวทเป็นเลดด้วยนะ
ถูกต้องครับใช่เลยโหได้ของดีๆ
อ่า
ได้ทนทน ถ้ารีเวทปีเนียมมันคลอนง่ายไง
อืม
ใช้แล้วเดี๋ยวมันก็แป๊บเดียวมันปีเนียมมันสึก
ครับผม เนี่ยครับสแตนเลสแบบเงาๆเลยฮะ
ที่มันได้ครับ rivet ปีเนียมอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ rivet ปีเนียม แต่สเตนเลสมันจะได้ความแข็งกว่า
โอ้ เนี่ยงานเนียนๆเหมือนตอนมาเลยครับ ตอนนี้เราก็ใส่ไปคืนแล้วนะฮะ ครับอัดใยแก้วแล้วเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราได้ฟังเสียงแน่ครับ <laughs> วันไหนจะเฟี้ยวกัน แต่ผมว่าเจอผ้าห่มนี่นุ่มกว่าแน่นอน
พนวม
<laughs> ผ้านวม เรามาฟังเสียงนะฮะ เอ้าลืม <laughs> มันต้องนั่นนี่แบบ <laughs> พี่รบกวนสตาร์ทได้หน่อย เดี๋ยวลองมาฟังเสียงนะฮะ หลังจากที่เราใส่ใยแก้วไปแล้ว อัดใยแก้วใหม่เลย โดยร้านของ Monster นะฮะ
สตาร์ทไง
นั่นแหละครับ โอ้ เสียงยังนุ่มฮะ นี่ครับ รอบเบารอบเบา
นุ่มเลยอ่ะ
นุ่มเลยอ่ะ ครับ เยี่ยมมาก